สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกๆ คน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดแหลมทรงใบข้าว มีดแหลมทรงใบข้าวทำจากเหล็กแหนบ ด้ามไม้ประดู่ มีดแหลมทรงใบข้าว ทำจากเหล็กแหนบ ด้ามไม้ประดู่ นั่นค่ะ ขัดขาวเต็มใบ สวยสวยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง สวยมากๆ เลยค่ะ อันนี้ 1.7 1.7 คือความกว้างคูณ 13 นิ้ว 1.7 คูณ 13 นิ้วนี่คือความยาว ความยาว 13 นิ้ว ราคา 800 บาท อันนี้ 800 บาทเด้อค่ะพี่น้อง ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อยเด้อค่ะ 1.7 คูณ 13 นิ้ว ราคา 800 บาท ด้ามไม้ประดู่ สันนี่ค่ะ สันกะตีเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงไปคือหางหนูนะคะ ตีเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลงไป คมมากๆ ชุบแข็งพิเศษเนาะ เพิ่นบอกว่าให้ชุบแข็งเด้อยาย ว่าซั่น ยายนงก็จัดให้เลยค่ะ 1.7 คูณ 13 นิ้ว 1.7 คูณ 13 นิ้ว ราคา 800 บาท นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆ เลย สวยมากๆ เลยค่ะ ปักหมุดให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อย ราคาบ่แพง พี่น้องเห็นแล้วอยากได้โทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เด้อค่ะ พี่น้อง เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ นี่ นี่ค่ะ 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 อยากได้แบบใดทรงใดโทรมาหายายนงได้เด้อค่ะ ตามหมายเลขที่บอกนี่ค่ะ อยากได้แบบนั้นแบบนี้ โทรบอกมาได้นี่ค่ะ โทรมาหายายนงได้ สั่งได้ ตีตามสั่ง ยายนงตีตามสั่งเด้อค่ะ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ